การยื่นคำขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมาย และการขอสัญชาติไทยตามมติครม.ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในความเป็นจริงแล้วครับผู้ยื่นคำขอจะมีค่าใช้จ่ายเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ก็จะแบ่งเป็นค่าขึ้นทะเบียนบ้านทรสิบสี่เนี่ยจำนวน หนึ่งร้อย บาท และค่าทำบัตรประชาชนอีก หกสิบ บาทครับแต่ที่ผ่านมาหลายจังหวัดภาคเหนือกลับมีการร้องเรียนว่ามีการเรียกรับเงินเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินการตั้งแต่หัวละหลายพันไปจนถึงหลายหมื่นบาท หนึ่งในนั้นก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับพบผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเรียกรับเงินจากชาวบ้านรายละ สี่พัน บาท เรื่องนี้นายอำเภอฝางระบุว่าได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมกับเรียกผู้ใหญ่บ้านที่ถูกร้องเรียนมาให้ถ้อยคำแล้วเบื้องต้นผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวเนี่ยยังปฏิเสธครับว่าไม่มีการเรียกรับเงินแต่ทางทีมตรวจสอบพบว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดและน่าเชื่อได้ว่ามีมูลจึงออกคำสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านคนนี้แล้วในระหว่างที่รอการสอบสวนตามขั้นตอนกระบวนการเพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายและป้องกันการใช้อำนาจหน้าที่ไปยุ่งเหยิงกับพยานครับ
ที่ มีคำสั่งจากทางจังหวัดนะครับในการสอบสวนวินัยร้ายแรงและทางอำเภอนะครับก็จะ ดำเนินการ ออกคำสั่งนะครับ พักการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านนะครับ รายนี้นะครับในระหว่างที่มีการสอบสวนตามกระบวนการนะครับเพื่อ ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งตั้งกรรมการครับประกอบด้วยฝ่ายป้องกันจังหวัดแล้วก็จะมีตำรวจนะครับมีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายหากพบว่าผิดจริงก็ให้ดำเนินการทั้งทางวินัยและอาญาจนถึงที่สุดครับ
สำรวจกันมาเป็นสิบสิบปีครับ มีฐานข้อมูลครบถ้วนหมดแล้ว วันนี้เขาสั่งให้ต้องพิจารณาทางปกครองแล้ว ก็ต้องพิจารณาครับ ถ้าไม่พิจารณาถ้าท่านมองว่าเขาไม่ไม่มีสิทธิ์ ก็สั่งว่าเขาไม่มีสิทธิ์ และให้เขาไปอุทธรณ์และสู้กันในศาลปกครอง อันนี้มันจะได้ยุติด้วยความเป็นธรรม ไม่ใช่เล่นเออระเหยกันไปอยู่อย่างนี้ แล้วก็อาศัย นโยบายนี้ไปเรียกรับผลประโยชน์ มันเสียหายมาก มันรุนแรงมาก อันนี้ผมรับไม่ได้ครับ อันนี้ก็จะต้อง ก็ต้องจริงจังและเข้มข้น และผมยืนยันว่าถ้ามีหลักฐานเราก็ต้องลงโทษ
ล่าสุดก็มีรายงานนะครับว่าพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมรวม สิบสาม คนก็ระบุว่าถูกเรียกรับเงินครับในการยื่นคำขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและการขอสัญชาติไทยตามมติครม.ยี่สิบเก้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งข้อมูลทั้งหมดได้ถูกส่งต่อให้กับผู้ราชการจังหวัดเพื่อดำเนินการตรวจสอบต่อไปแล้วครับการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลตามมติครม.ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด เนี่ยมีกลุ่มเป้าหมาย สี่แสนแปดหมื่น คนทั่วประเทศก็จะแบ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่อพยพเข้ามาในราชอาณาจักรเป็นเวลานาน สามแสนสี่หมื่น คน และกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรของบุคคลกลุ่มที่หนึ่งอีกกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนครับ